ไป500เลยเนี่ย เจ้าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
หยุดลงเดิมพัน 5 แต้ม 3 แต้ม 5 แต้มป๊อก 8 1 แต้ม
5 แต้ม3 แต้ม 5แต้ม ป๊อก 8 เจ้ามือแพ้หมด พอเลยกำไรแล้ว
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วก็เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่อง
สวัสดีครับผมพบกับผมนะวัยรุ่นดูไบนะมากันอีกแล้วนะ มา วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไพ่เลย เล่นเกมอะไรเกมไพ่ ไปเดี๋ยวเข้าไปในเกมเลยดีกว่าไปเลย
เริ่มลงเดิมพัน
มาครับผม ในเกมนะป็อกเด้ง100คนนะ ลงใช่ไหม
เริ่มลงเดิมพัน
เริ่มลงเดิมพัน โอ้ โห ผมลงมือละ50 2มือนี้อ่ะ โหหนักมากเลยนะ
หยุดลงเดิมพัน
หยุดลงเดิมพัน
ป๊อก9ป๊อก9 1 แต้ม 0 แต้ม
9 9
5 แต้ม
เอ้ย บวกนะ กระจายความเสี่ยง นี่แล้วกัน อันนี้ด้วยเอา คนละ 100นะ
หยุดลงเดิมพัน 3 แต้ม 6 แต้ม
3แต้มโอ้โห
3 แต้ม 1 แต้ม
โอ้โห บวกไป390แล้วนะโอ้โห100นี่แหละ โอ้โหเพื่อน สองมือเยอะมา500แถม1อันด้วยเอา
หยุดลงเดิมพัน
จะหมดเลยนะ
1 แต้ม 0 แต้ม 2 แต้ม
โอ้โห 0 แต้ม
0 แต้ม 2 แต้ม
โอ้โห โอ้โหกินหมด เรียบเลย โอ้โหมือเจ้ามือ
9
กินหมด มา100เดียวก็ได้ อันนี้เขาลงหนักมากเลยนะ เอาไป200เลยเนี่ย มาลองดูครับ
หยุดลงเดิมพัน 3 แต้ม 4 แต้ม 6 แต้ม 1 แต้ม
3 แต้มโอ้โห
3 แต้ม
โอ้โห ได้มาอยู่ เดี๋ยวลงมือหนักอ่ะอันไหนมือหนักผมลงอันนั้นแหละ <laughs> ชื่อแสนละ
เริ่มลงเดิมพัน
ไป2อันเลยดิ ไปครับ เอาทุนขึ้นมาแล้วเอากำไรมาด้วย
หยุดลงเดิมพัน 0แต้ม5แต้ม 0 แต้มป๊อก
5 แต้ม โอ้โหเขาป๊อก 8
8 7 แต้ม
โอ้โห กินเรียบ2มือ
หยุดลงเดิมพัน
ปึ๊บ
2แต้ม3แต้ม3แต้ม7 แต้ม5 แต้ม
โอ้ยโอ้โหเขาอีกแล้วนะ เขาจะแต้ม เฮ้ยทำไม เอาแล้ว ดูว่าเราต้องเอาอันนี้วะ อ่ะ2ที
เดิมพัน
เกมนี้ผู้เล่นเยอะมากเลยนะ
ป๊อก8 1 แต้ม 5 แต้ม5แต้ม1 แต้ม
โอ้โหเขาป๊อก8ไปแล้ว จบแล้วมั้ง โอ้โหเขาป๊อก8นะ มา กินเจ้ามือแพ้
เริ่มลงเดิมพัน
ลงเดิมพัน เอานี้แล้วกัน เจ้าเดิมเลย สามเหลี่ยม
หยุดลงเดิมพัน7แต้มป๊อก
ข้าวหลามตัด โอ้โหเจ็บโอ้โหป๊อก 8
8 3 แต้ม 6 แต้มป๊อก 8
ผมเสียดายผมจะลงนั้นโอ้โห โอ้โห ผิดคาดนะ อ่ะ นี่อ่ะเขาลงกันเยอะเราก็ต้องลงกันเยอะสิ อันนี้ด้วยอ่ะ
หยุดลงเดิมพัน5 แต้ม2แต้มป๊อก
ไม่ทันนะ โอ้ยเสียดายไม่ทันนะเกือบได้ป๊อก8ไปแล้ว
8 2 แต้ม 5แต้ม
แม่ โอ้ย ลบ200
หยุดลงเดิมพัน4แต้ม7 แต้ม7แต้ม2 แต้ม0แต้ม
500 เจอแต้ม โอ้โห โอ้โห กำไรแล้ว200เย่เย่เย่เดี๋ยวเราเอากำไรมาเล่นนะ ไอ้ป๊อกแปลกว่ะโอ้โห ได้อยู่นะ โอเคกำไรแล้ว ต่อครับต่อ
เริ่มลงเดิมพัน
โอ้ เขาลงหมื่นเลยเหรอ ลงระดับหลักหมื่นเลยนะ ไม่ธรรมดาจริง ไปหัวแดงครับ
หยุดลงเดิมพัน6แต้ม3แต้ม2แต้ม6แต้ม5แต้ม
100ก่อน โอ้ยเดี๋ยวลงน้อยครับโอ้100,000ครับไปครับตามแสนครับ เขามั่นใจมากครับ ผมเชื่อเขา
หยุดลงเดิมพัน4แต้ม0แต้ม 0 แต้ม5แต้ม1แต้ม
โอ้โหผมเชื่อเขา โอ้โห ผมเชื่อเขานะ เชื่อเขาได้ยังไงนะ ไปผมเชื่อเขาครับ4 แต้ม 6 แต้ม
แต้ม 6 แต้มป๊อก9
โอ้โหป๊อก9โอ้โห มาครับ กำไรไปได้900เลยนะ โอ้กาดแล้วโอ้โห นะครับเราดูทรงก่อนนะ เพิ่งรีบลง ไป2อัน ขนมตัดอีกแล้ว
หยุดลงเดิมพัน6แต้มป๊อก
200 6แต้มโอ้โหป๊อก8
8 7 แต้ม1 แต้ม 4แต้ม
กูแต้มเดียว โอ้โห ไป500เลยเนี่ย เจ้าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
หยุดลงเดิมพัน5แต้ม 3 แต้ม 5 แต้มป๊อก 8 1แต้ม
5 แต้ม 3 แต้ม 5แต้ม ป๊อก 8 ต่อมือแพ้หมด พอเลยกำไรแล้ว โอเคครับผม
เริ่มลงเดิมพัน
ก็ เป็นไงล่ะครับกำไรไปแล้วนะ เช่นเดิมกำไร800บาท พออยู่พอกิน โอเคสไตล์วัยรุ่นดูไบนะ แล้วพบกันใหม่ครับเจอกันนะครับ 1 ทุ่มครับผม บ๊ายบาย
หยุดลงเดิมพัน
ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ป๊อก 9 ป๊อก 8 5แต้มป๊อก9 0แต้ม